แกล้งงอนพี่ไนท์หน่อยค่ะ บ้าหรือเปล่าใครมันจะหาเห่าใส่หัววะ เรียบร้อยค่ะ ตั้งกล้องไปแล้ว ก็คือโมจะลองทำอะไรใกล้ๆพี่แกดูนะคะ
ที่รัก เฮ้ย
ไอเราก็รับบทแกล้งงอนไปเลยค่ะหนึ่งแมตช์
ฮัลโหล
ตอนนี้พี่แกก็เริ่มเชื่อสนิทใจแล้วนะคะ ว่าโมเนี่ยงอนพี่แกอยู่ นี่ก็เลยขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ค่ะเผื่อจะมีอะไรพีคๆให้ทุกคนดูอีกทีนึง
ออเดอร์เยอะไหมวันนี้ฮะ เป็นไร ตอบน้อย
จังหวะนี้ก็คือพี่แกเหวอไปเลยค่ะ ในเมื่อเราเริ่มจะงอนพี่แกตั้งแต่แรกแล้วก็ต้องงอนให้สุดค่ะ งานนี้โมก็เลยขอกินอาหารยั่วไปเลยการกินอาหารครั้งนี้ก็คือจะไม่คุยกับพี่แกนะ แล้วก็จะไม่ให้พี่แกกินด้วย จะกินยั่วน้ำลายอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ มาเลยค่ะไข่ออนเซ็นเยิ้มๆ แล้วสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกผัดหมูแม่สสิค่ะ อุ้ยแค่เห็นนี่ก็ยั่วปากมากแล้วอะที่สำคัญเลยตัวเนี้ยเขาเหมาะกับคนคุมอาหารอยู่พอดีเลย เพราะว่านี่ไม่ใช่น้ำมันผัดนะคะ ทานเท่าไหร่ก็ไม่บวมไม่อ้วน จะขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่าข้าวคลุกน้ำพริกไข่ลาวาค่ะ มาค่ะพร้อมหรือยัง ตอนนี้พี่แกก็กำลังเริ่มเศร้าแล้วนะคะ ทุกคนนั่งซึมอยู่ตรงทีวีอะเราก็คือจะเอาของกินไปตั้งยั่วๆแบบนี้เลย ไม่พอนะกินยั่วกินโชว์ไปอีก ให้มันรู้ไปเลยค่ะว่ามันอร่อยมาก อร่อยจนแบบไม่อยากสนใจรอบข้างอ่ะจะตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลย
เป็นไง เป็นไร ดีกัน นี่ดีกันดีกันเร็ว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 
จังหวะนี้ก็คือจากที่ดูสายตาพี่แกนะ พยายามจะง้อโมมากๆเลยทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดอะ
เขาทำอะไรผิดนะบอกเขาที
เขางอนเธอ
ว่าอะไรอ่ะ
เธอทำให้เขาเสียความรู้สึก
เหรอ ต้องขอโทษ
มีคนบอกว่าให้เขางอนเธอหนึ่งวัน เขาแกล้งเธอ
ใครมันบอก
ก็คือพอเหอะทุกคนสงสารพี่แกแล้วก็คือทนความหิวที่โมยั่วไม่ไหวไงพี่แกก็คือมาแย่งโมกินเฉยเลยอะแต่ขอบอกเลยนะคะว่าน้ำพริกแม่สาสีอร่อยจริงค่ะ